ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าอยู่ดีๆ ระบบการเงินโลกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันเกิดพังครืนลงมา อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เรียกว่า Black Friday ครับ เป็นเรื่องของวิกฤตที่เขย่าโลกการเงินทั้งใบ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นชัยชนะของระบบที่หลายคนอาจจะยังคาดไม่ถึงมาก่อน เริ่มกันด้วยคำนี้เลยครับ ระบบการเงินโลกน็อกกลางอากาศ ฟังดูรุนแรงมากใช่ไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่การพาดหัวข่าวธรรมดานะครับ แต่มันคือคำที่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ดีที่สุดเลย คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วและแรงมากๆ เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจู่ๆระบบการเงินที่ดูเหมือนจะมั่นคงมาตลอด ถึงกับล้มได้แบบไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวเรามาไล่เรียงเหตุการณ์ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เรื่องราวความโกลาหลทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในวันศุกร์วันหนึ่งครับ ซึ่งเป็นวันที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเงินเลยว่านี่คือ Black Friday ต้องบอกก่อนนะครับว่า Black Friday ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่วันที่เราไปแย่งกันซื้อของลดราคานะครับ แต่มันคือคลื่นช็อคทางการเงินลูกใหญ่ที่ซัดเข้ามาตูมเดียวแล้วสะเทือนไปทั่วทั้งโลกเลย มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเป็นทอดๆเลยครับ และแน่นอนครับว่าด่านแรกที่รับแรงกระแทกไปเต็มๆ ก็คือระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ มาดูกันว่ามันสั่นสะเทือนรุนแรงขนาดไหน สัญญาณแรกเลยนะครับ ดอลลาร์สหรัฐที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจโลกเนี่ยร่วงครับ ร่วงลงมาอย่างหนักเลย นี่คือโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง พอตัวหลักอย่างดอลลาร์อ่อนค่าลงปุ๊บ นักลงทุนก็แห่กันเทขายสิครับ แล้วก็วิ่งไปหาสินทรัพย์ที่คิดว่าปลอดภัยกว่า หรือที่เขาเรียกกันว่า safe haven ซึ่งตอนนั้นหวยก็ไปออกที่เงินเยนของญี่ปุ่นทำให้ค่าเงินเยนพุ่งพรวดขึ้นมาทันที นี่แหละครับคือความโกลาหลในตลาดเงิน และแล้วก็มาถึงหมัดน็อกครับ คือตลาด Chicago Mercantile Exchange หรือ CME ที่เป็นหนึ่งในตลาดซื้อขายล่วงหน้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ๊งครับ ระบบล้มไปเลย คือพอตลาดใหญ่ขนาดนี้ล่มเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าวิกฤตครั้งนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว ทีนี้มาดูสรุปในตารางนี้กันดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ สินทรัพย์หลักอย่างดอลลาร์ร่วง สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเงินเยนพุ่ง สวนทางกัน แล้วโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่าง CME ก็ล่ม คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลยค่ะ เป็น perfect storm ของจริงสำหรับโลกการเงินแบบดั้งเดิม แต่ในขณะที่โลกการเงินฝั่งหนึ่งกำลังลุกเป็นไฟอยู่นั้น มันมีโลกการเงินอีกใบหนึ่งครับ ที่กลับสงบนิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งคริปโตเคอเรนซีกันบ้าง คือท่ามกลางความปั่นป่วนวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย เชื่อไหมครับว่ามันมีระบบการเงินอยู่ระบบหนึ่งที่แทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ใช่แล้วครับ โลกของคริปโตนั่นเอง ในขณะที่ระบบดั้งเดิมวุ่นวาย เพราะทุกอย่างมันผูกติดกับตัวกลาง แต่โลกคริปโตที่ทำงานแบบกระจายศูนย์หรือ decentralized เนี่ย กลับยังทำงานของมันไปได้เรื่อยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าทึ่งมากๆ พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือความโกลาหล พัง ล่มร่วง แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับนิ่งสนิท และยังคงทำงานได้ปกติ นี่อาจจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับ ที่เราได้เห็นข้อดีของระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ในสถานการณ์วิกฤต เอาล่ะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราลองมาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า เราได้เห็นอะไรจากเหตุการณ์ของสองโลกการเงิน ที่เจอกับพายุลูกเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับต่างกันราวฟ้ากับเหว บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ Black Friday ก็คือ มันทำให้เราเห็นจุดอ่อนของระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่ทุกอย่างมันผูกติดกันเป็นลูกโซ่ จนเปราะบางมาก แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของระบบการเงินแบบใหม่อย่างคริปโต ที่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ และเรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันเป็นแค่เหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วก็จบไป หรือว่ามันคือสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการเงินที่กำลังจะมาถึงกันแน่ นี่คือคำถามที่เวลาเท่านั้นที่จะเป็นคนให้คำตอบกับเราได้ครับ